สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
รายการชุมชนแห่งการเรียนรู้
โรงเรียนบ้านคลองตะเคียน เฮ้
เฮ้ยเอ็นดูคลิปนี้ดิ
อะไรของเองวะ
น่ากินมากเลยอ่ะ เดี๋ยวหาร้านแป๊บนึง มีแต่ร้านแพง
เองจะไปหาทำไม มีแต่ร้านแพงๆอ่ะ ชุมชนเราก็มีปะ
มีด้วยเหรอ
มี ไม่เชื่อเดี๋ยวข้าพาไปดู เอ้าทำนั่งงงทำไม ตามมาดิ ขึ้นมาเร็วจะพาไป
ตอนนี้เราก็มาถึงไร่สามารถเนื่องจำนงแล้วนะครับทุกคน
เดี๋ยวพวกผมจะพาไปชมต้นเม็ดมะม่วงหิมพานต์กันครับ ไปกันเลยครับ
นี่เป็นภาพบรรยากาศของสวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ไร่สามารถเนื่องจำนงนะครับทุกคน เป็นไร่ที่ร่มรื่นสะอาดสวยงามมากเลยครับ
นี่เราก็ได้มาเห็นต้นมะม่วงหิมพานต์กันแล้วครับทุกคน เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีนะ แต่ไม่เห็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์เลย
พี่รู้ อยากรู้ไหมตามพี่มา
ไปกันต่อ
วันนี้พวกเราขอขอบคุณไร่สามารถเนื่องจำนงมากเลยนะครับ ที่ให้พวกเรามาชมสวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ในวันนี้ขอบคุณครับ
วันนี้เราก็มาพบปะกับคนที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์เป็นอย่างดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผมก็กำนันสมศักดิ์เดชดมไพศาลนะครับกำนันตำบลคลองภูแล้วก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับครับผม
กำนันครับ คือว่าเมื่อกี้ที่พวกผมไปดูเม็ดมะม่วงหิมพานต์มา คือไม่มีเม็ดเลยครับ
อ๋อ ก็คือช่วงเนี้ย คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์อ่ะก็คือผลิตผลเขาอ่ะจะออกช่วงเดือนมีนาเมษาถึงพฤษภานะครับแล้วเราไปดูช่วงมกราตัวเนี้ยยังไม่มีเม็ดนะครับจะคือเขาจะเริ่มออกดอกก่อนนะครับครับผมแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์เม็ดออกมานะครับ แล้วก็เรื่องของตอนเนี้ยเรามาอยู่ที่ขั้นตอนของการต้มเม็ดมะม่วงหิมพานต์นี่ก็คือเป็นเตาต้มนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ในการต้มนะครับ ตัวนี้ก็คือ ถ้าเราได้มีเม็ดแล้วเราก็มาใส่ในตะกร้าตะแกรงเนี่ยครับแล้วก็เอาไป ต้มนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นเตาต้มก็ใช้เวลาประมาณ 10-20 นาทีแล้วแต่เม็ดนะครับ ก็คือถ้าเราดูเม็ดใช้ได้แล้วอย่างเงี้ยครับ ก็ออกมาขึ้นมานะครับ ก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เราดำเนินการต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเม็ดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาแล้วก็เราก็ นำมาบีบเพราะต้มใหม่ๆอะครับ บีบปุ๊บมันจะแตกนะครับ ก็คือถ้ามันแตกปุ๊บก็คือแตกเป็นแนวอะครับ ก็คือมันใช้ได้ครับผมพอใช้ได้เสร็จปุ๊บเราก็ไปดำเนินการในการสับต่อไปนะครับ ในกระบวนการต่อไปครับผม
ก่อนที่พวกเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปของการผลิตเม็ดมะม่วงหิมพานต์พวกเราขอขอบคุณกำนันสมศักดิ์เดชอุดมไพศาลมากเลยนะครับสำหรับการพาทัวร์โรงต้มเม็ดมะม่วงหิมพานต์ในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เจ๊ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ เจ๊ชื่อวรรณาเสวิกา หรือที่ คนงานเรียกก็คือเจ๊ปุ๊กนะคะ เจ๊เป็นเจ้าของโรงงานมะม่วงหิมพานต์ตำบลคลองภูอำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรีค่ะ เป็นโรงเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ตั้งในเขตพื้นที่ของบ้านคลองตะเคียนนะคะอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรี
เจ๊ครับแล้วลักษณะของงานเราทำอะไรบ้างครับ
ขั้นตอนแรกนะคะก็จะนำเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ซื้อจากชาวบ้าน ไปตากแดดในเขต พื้นที่ลานกว้างของที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะเป็นการตากแดดเพื่อที่จะนำมาต้ม แล้วให้คนงานมากระเทาะเม็ดเพื่อที่จะนำเม็ดตรงนั้นนะคะ ไปขายอะค่ะ ก็คือขบวนการในการนำเม็ดไปทำก็คือจะต้อง นำไปคัดเกรดซึ่งการคัดเกรดจะใช้พนักงานอีก เซตหนึ่งที่จะทำการคัดเกรดอะค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่อยู่ในโซนหน้าบ้านนะคะแต่ตรงพื้นที่ตรงนี้คือเป็นพื้นที่ในการทำการสับเม็ดอะค่ะ
แล้วเจ๊ปุ๊กส่งขายเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ ก็คือพื้นที่ในการส่งขายเม็ดมะม่วงหิมพานต์ของเรานะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น แถวเยาวราชอะค่ะ แล้วก็พื้นที่แถวชลบุรีอะค่ะ
ไปขายที่เยาวราชเลยเหรอครับ แล้วจุดเริ่มต้นที่ไปขายเยาวราชคืออะไรครับ
จุดเริ่มต้นของเราก็คือเมื่อก่อนป้าเขาเป็นคน ก่อตั้งโรงงานแห่งนี้มาเขาก็จะไปติดต่อกับคนจีนแถว เยาวราชอะค่ะ ก็คือเขาจะเป็น ขบวนการการรับซื้อจากที่นี่ไปแล้วก็ ไป คัดแยกที่นู่นนะคะก็คือ เป็นขั้นตอนที่ว่าทางคนจีนเขา สามารถโคกันได้อะค่ะ ค่ะ สำหรับคนจีนที่รับไปก็จะไปประกอบอาหารแล้วก็ไปทำเคลือบเบเกอรี่ขายให้เพิ่มมูลค่าของเขาอีกทีหนึ่งอะค่ะ
ผมอยากจะขอบคุณเจ๊ปุ๊มากเลยครับ ที่มอบความรู้ให้พวกผมในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ น้าชื่ออะไรครับ
ครับ น้าชื่อนาเตี้ยครับ
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
สับเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ไอเครื่องนี้เขาไว้ใช้ทำอะไรครับ
ไว้สับเม็ด
อ๋อ แล้วเคยบาดนิ้วสักครั้งไหมครับ
เคยเพราะทุกอย่างคมหมดเลยบนล่างเนี่ยแคะคมหมดเลย
อ๋อ น้าครับ
ครับ
วันหนึ่งทำงานกี่ชั่วโมงต่อวันครับ
วันหนึ่งก็นะก็จะลงตั้งแต่6 โมงผ่าถึง4 โมงกว่าก็เลิกแล้ว
อ๋อ
จ้ะ
มันก็แลดูไม่ยากนะ เราลองทำกันไหม
ได้ ก่อนที่จะเริ่มทำเราต้องเตรียม ถุงมือ ถุงแขนไว้ป้องกันยางมันก่อนนะครับ ต่อมาก็เป็นเอียมครับ ใส่เพื่อป้องกันยางมันเหมือนกันครับ ที่จะมาเลอะเสื้อครับ อันนี้คือสำคัญเลยครับ ไม่มีไม่ได้ครับ นี่ครับ แล้วเราก็จะได้เม็ดมันออกมาครับ เราก็หยิบเม็ดขึ้นมาแล้วก็ใส่มุมแบบนี้ สับลงไปเอาไม้แคะเปลือกมันออกมาแบบนี้ เราก็ได้เม็ดสวยแบบนี้ออกมาแล้วครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรยากครับ
ถ้าเม็ดมันเละอะ
เม็ดมันเละก็แยกไว้ส่วนเละครับ แต่ตอนนี้สับยังไม่แตกเลยครับ เครื่องมันจะทำงานให้ครับ ต้องใช้แรงขาของตัวเองครับ และตอนนี้เราก็ได้มาถึงโรงแกะเม็ดมะม่วงหิมพานต์กันแล้วนะครับทุกคน เราไปตามหาคนที่จะให้เราสัมภาษณ์กันนะครับทุกคน
ป้าครับป้าชื่ออะไรครับ
อ๋อป้าชื่อป้าแกบจ้ะ
ต้องแคะเม็ดจน ขาวเลยไหมครับหรือว่าเหลือนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ ต้องแคะให้หมดเม็ดให้มันขาวเลยค่ะ เนี่ยแคะเอาลายๆออกให้หมดเลย แล้วเขาก็จะเอาไปอบอีกทีหนึ่ง แล้วเขาก็จะเอามาคัดไซส์อีกทีหนึ่ง
ผมขอลองทำสักเม็ดหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ค่ะ อ่ะ แค่อย่างนั้นนะค่อยๆแคะ บางเม็ดมันก็กรอบบางเม็ดมันก็ไม่ค่อยกรอบ บางเม็ดมันก็ออกดีบางเม็ดมันก็ออกไม่ดีใช่ไหม เนี่ยบางเม็ดมันก็กรอบมันก็จะออกดีนะ
อ๋อ
ถ้าบางเม็ดมันก็จะติดไง มันก็แคะยากเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราเอามือแคะๆอย่างเงี้ยมันก็ออก
แล้วถ้าเราแคะเปลือกมันออกเสร็จเราก็เอาไปทอดต่อใช่ไหมครับ
เอาไปอบอีกค่ะต้องเอาไปคัดอย่างนู้นอีกนู่นเอาไปคัดไซส์
อ๋อ
ในขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการแพ็คเม็ดมะม่วงหิมพานต์แต่ถ้าเป็นแบบพร้อมทานทางโรงงานก็จะนำเข้าเตาอบก่อนแพ็คใส่บรรจุภัณฑ์ครับ ซึ่งหลังจากเสร็จขั้นตอนนี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ของเราก็พร้อมขายแล้วครับ อืม อร่อยมาก
เห็นไหมข้าบอกแล้วไม่มีที่ไหนอร่อยเท่ากับชุมชนของพวกเราแล้ว
แล้วหาซื้อที่ไหนอ่ะ
ก็ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับทุกคน ซื้อได้ที่เพจโรงเรียนบ้านคลองตะเคียนเลยครับอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ แล้วอะไรนะครับครูเมื่อกี้ใช่ไม่เชื่อชุมชนแล้วก็มีอะไรสักอย่าง
มันเครียดมากเหรอโค้ก ครับ เครียดเหรอ
โอ้ย อย่ารั่ว